รวมวิธีทักทายฝรั่งแบบมือโปร พูดแล้วดูดีสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือว่ามือใหม่ก็พูดได้ โอเคก่อนไปดูคลิป สวัสดีครับผมเปรมจากช่อง CEO Prem นะครับ มาไปเริ่มกัน Hey, how's it going? Hey, how's it going? Hey เป็นไงบ้าง What's up? What's up? ว่าไง How are you doing? How are you doing? เป็นไงบ้าง Yo, what's good? Yo, what's good? Yo เป็นไงบ้าง How's everything? How's everything? ทุกอย่างเป็นไงบ้าง ทุกอย่างโอเคไหม How have you been? How have you been? ช่วงนี้เป็นไงบ้าง Sup? Sup? ว่าไง How's life? How's life? ชีวิตเป็นไงบ้าง How's it been? How's it been? How's it been? เป็นไงบ้าง What's going on? What's going on? เกิดอะไรขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็โดยรวมทั้งสิบประโยคเนี่ยก็คือประโยคทักทายเพื่อนหรือว่าทักทายใครก็ได้นะครับ ก็โดยรวมเนี่ยมันจะแปลว่าเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมนั่นแหละ และนี่นะครับทุกคนสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าคำศัพท์ยังอ่อนอยู่ก็ เรามีอีบุ๊กมาแจกฟรีครับผม เพียงแค่สแกน add เพื่อนจาก คิว อาร์ Code ตรงนี้ แล้วพิมพ์ว่า อี ศูนย์ หนึ่ง ตามนี้ เราจะส่งอีบุ๊กภาษาอังกฤษที่มีคำศัพท์เหมาะสำหรับมือใหม่ให้กับทุกคนทันที ย้ำว่าฟรี สามารถดาวน์โหลดได้ทุกอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ต iPad ได้หมดเลย แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนภาษาอังกฤษแบบตัวต่อตัวเน้นพูดเน้นใช้งานในชีวิตประจำวัน ก็สามารถทักมาคุยหรือว่าสอบถามกันได้เพียงสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดใจกดติดตามด้วยล่ะ และถ้าเกิดว่าอยากโดเนทก็อยู่ใต้คำบรรยายหรือว่าใต้ description นะจ๊ะฝากกดไลค์กดติดตามมากับเราด้วยล่ะ แล้วก็ถ้าดีกว่านี้ก็กดแชร์ไปด้วย คอมเมนต์เราด้วยล่ะว่าชอบคลิปนี้ไหมเป็นไงบ้าง หรือว่าอยากให้เราทำเนื้อหาอะไรก็บอกมาได้เลย ผม CEO Prem ลาไปก่อน สวัสดีจ้า